สวัสดีค่ะครูดานิดานิ SOAP Expert นะคะ วันนี้นะคะครูดานิจะมาตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะคะ ถามครูดานิมาว่าครูคะหนูทำเบสนมแพะแล้วปรากฏว่านมตกตะกอนค่ะ ไม่สวยเลย มีวิธีการแก้ไหมคะครูดานิจะ บอกอย่างนี้นะคะว่าครูดานิทำเบสมานมแพะมามี2วิธีที่ครูดานิเลือกทำวิธีแรกนะคะครูดานิใช้วิธีการเอานมแพะค่ะ ไปแช่ช่องฟิต จนนมแพะแข็งเสร็จแล้วครูดานิก็เอาโซดาไฟเนี่ยมาละลายกับนมแพะ คนคนจนกระทั่งนมแพะละลาย เสร็จแล้วก็รีบเทลงในน้ำมันค่ะ เพราะว่าเมื่อเราละลายนมแพะเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราวางทิ้งไว้เนี่ยมันจะเป็นก้อนไขมันตกตะกอนอยู่ เวลาเราเทในน้ำมันอ่ะ มันจะเทไม่ได้นะคะ เราต้องตักไขมันทิ้ง มันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ กับวิธีที่2ครูดานิใช้วิธีการ ทำเบสมาปกติเลย ก่อนที่จะเทลงโมนะคะครูดานิใส่นมลงไป1ช้อน ใส่ทีดีลงไปเป็นการปรับสีเบสให้เป็นสีนมแพะนะคะ แล้วเทคนิคในการใส่ทีดีของครูดานิก็คือครูดานิจะใส่ทีดีตอนที่เบสของเราร้อนๆ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเบสเราไม่ร้อน แล้วพอเราใส่ทีดีลงไปเนี่ยค่ะทีดีมันจะไม่ละลาย เพราะคุณสมบัติของทีดีคือจะละลายในน้ำร้อน ฉะนั้นเบสของเราต้องร้อนเพื่อให้ทีดีของเราละลายให้หมด ถ้าทีดีเราไม่ละลายเนี่ยเวลาคุณเทไปเบสเนี่ยเทเบสลงไปเนี่ย เพื่อตากให้เบสแข็งเนี่ยเบสมันไอทีดีมันจะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง เพราะทีดีมันจะหนักกว่าเบสถูกไหมคะ มันจะมีความหนาแน่นมากกว่าเบสมันก็ตกตะกอนนะคะ คุณลองไปปรับใช้กับการทำเบสนมแพะของคุณดูนะคะว่าวิธีการไหนเหมาะกับคุณ คุณก็เลือกวิธีการนั้น การที่เบสตกตะกอนมันมีสาเหตุทั้งสิ้นเลยนะคะ ลองไปสังเกตดูว่าคุณพลาดตรงไหนนะคะ มันจึงเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ครูดานิเอามาแบ่งปันนะคะ หวังว่าเทคนิคนี้นะคะ คงจะแก้ปัญหาให้กับคุณได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย